ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือสีผึ้งรุ่นหนึ่งค่ะชื่อรุ่นสุวรรณจันทราชื่อก็บอกแล้วนะคะความรุ่งเรืองความสว่างความสดใสนะคะเฉกเช่นของทองและดวงจันทร์ค่ะความมีเสน่ห์แม่ตามหานิยมเรื่องการค้าขายบอกเลยว่าสีผึ้งรุ่นนี้ของพระอาจารย์ตีเล็กสุดยอดจริงๆค่ะเราได้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของพิธีกรรมนะคะ การหุงสีผึ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลสาร ที่เป็นวัตถุจากธรรมชาติจริงๆเลยค่ะที่เราเห็นแล้วว่าเห็นของเยอะๆอย่างนี้เวลาทำออกมาจริงๆนะคะหุงออกมาจริงๆเนี่ยได้ปริมาณน้อยมากๆเลยค่ะถึงได้บอกว่ามวลสารทุกชนิดดังที่อาจารย์หลายๆท่านได้บอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นว่านชนิดต่างๆน้ำมันอีกหลายๆชนิดนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่หายากค่ะกว่าจะได้กว่าจะมาเป็นน้ำมันกว่าจะเก็บว่านได้จะต้องมีอายุจะต้องมีการสะสมของพลังงานและเรื่องของพุทธคุณต่างๆนะคะบอกเลยนะคะพิธีกรรมวันนี้เนี่ยประจักษ์ด้วยตาตัวเองจริงๆแล้วค่ะว่า สุดยอดจริงๆอย่าลืมนะคะสีผึ้งรุ่นสุวรรณจันทราค่ะเยี่ยมจริงๆค่ะ